ค่ะค่ะค่ะ
หลังจากที่ฉันหย่ากับสามีของฉัน ตัวฉันเองก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เจ้านายคะไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าหรอกนะคะแต่ว่างานโปรเจกต์นี้ฉันไม่มีเวลาทำจริงๆค่ะ
แม่ แม่ แม่คะ แม่คะ แม่
น้ำใส เจ้านายคะฉันยังต้องเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวแถมยังต้องผ่อนบ้านแล้วก็ดูแลพ่อแม่อีก
แม่ แม่คะ อุ้มหนูหน่อย อุ้มหนูหน่อยสิคะ
มีหนำซ้ำสามีเก่าของฉันก็ตามมารังควานฉันอยู่ทุกวันเลยค่ะ
บริษัทให้โอกาสเธอเพราะเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถก็แค่นั้น
แม่
ไม่ใช่เธอมาอธิบายเรื่องพวกนี้
แม่ แม่คะ
เธอก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน
แม่ แม่คะ อุ้มหนูหน่อย อุ้มหนูหน่อยสิคะ แม่
น้ำใส หนูช่วยหุบปากและอยู่เงียบๆบ้างได้ไหม หนูช่วยเห็นใจแม่บ้างเถอะ ที่ผ่านมาแม่ต้องเหนื่อยและลำบากคนเดียวมามากแค่ไหนอะหนูอย่าบังคับให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ได้ไหม
โอ๊ย
น้ำใสไปอาบน้ำได้แล้วลูก
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปอาบนะคะ
มะนาว ฉันเห็นฟีฟ่ามาตามจีบเธอไม่ใช่เหรอ นี่ไม่เห็นเธอสนใจเขาเลย ทำไมไม่ลองพิจารณาเขาดูอ่ะ ออกจะหล่อ ดีกรีปริญญาโท โสด ไม่เคยผ่านการแต่งงานซะด้วยอุ้ย
ป้าคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรอกนะคะ แต่น้ำใส ลูกของหนูนะสิ
โธ่เอ้ยมะนาว น้ำใสยังเด็กจะไปรู้เรื่องอะไร คิดให้ดีๆนะ เธอจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ไปตลอดเหรอ มันเหนื่อยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองคิดดูอีกทีก็แล้วกันนะคะ เอ่อ คุณฟีฟ่าคะ ลูกสาวของฉันเป็นเด็กที่ดื้อแล้วก็ซนมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเอาของเล่นตีคุณหรือว่าทำร้ายคุณ คุณต้องดุเขาทันทีเลยนะคะ ห้ามตามใจเขาเด็ดขาด คุณเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ไปค่ะ เข้ามาในบ้านก่อนนะคะ
ครับ
น้ำใส น้ำใสลูก น้ำใส ทำไมวันนี้ เป็นเด็กดีจังเลยลูก น้ำใส ผู้ชายคนนี้หนูก็เรียกเขาว่า
สวัสดีค่ะคุณน้า
สวัสดีจ้า
ถ้างั้นคุณก็ไปนั่งเล่นกับน้ำใสเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวมาให้พวกคุณทาน
ได้เลยครับ ทะแดน น้ำใสพร้อมยัง สามสองไป ตึกถล่มหมดแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมมาเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอเค มา อึบอึบไปอึ้ง
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกคุณเจอกัน ทำไมดูมีความสุขกันจังเลยคะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไง ว่าเด็กทุกคนน่ะ ก็ชอบเล่นกับผมแบบนี้แหละ
ค่ะ
มาน้ำใสลูก เล่นต่อดีกว่ามา เปลี่ยนตัวบ้างเปลี่ยนตัวบ้าง หนึ่งสองสามชน พังทลายหมดแล้ว น้ำใส หนูเล่นกับน้ามีความสุขไหมครับ เอ่อ แล้ว น้าพอจะเป็นพ่อของหนูได้ไหม คือน้าสัญญานะ ว่าน้าเนี่ยจะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลย
หนูมีแม่ที่คอยดูแลหนูอยู่แล้ว แต่ว่าแม่ของหนูสิ ไม่มีใครดูแลเขาเลย คุณน้าคะ คุณน้าสัญญาได้ไหมคะ ว่าจะดูแลแม่ของหนูให้ดีที่สุด
น้ำใส ต่อไปเวลาที่แม่อารมณ์ไม่ดี หนูอย่ามาอ้อนแต่จะให้แม่อุ้มแบบนี้ได้ไหมลูก
แม่คะ ก็เพราะว่าตอนที่แม่อุ้มหนู หนูก็จะได้กอดแม่ยังไงล่ะคะ
ที่ผ่านมา ฉันคิดว่า ฉันรักลูกสาวของฉันมาก แต่ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าลูกสาวของฉันเขารักฉันมากกว่า
น้ำใส น้าสัญญานะครับ ว่าน้าจะดูแลแม่ของหนูให้ดีที่สุดเลย
ค่ะคุณน้า